มาแล้วราศี พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีพิจิกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ อ่าเป็นช่วงการทำนายระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ปี สองห้าหกสาม เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยว่า ลัคนาราศีพิจิกช่วง สิบห้า วันเนี้ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ ลัคนาราศีพิจิกเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตคุณ อ่า เจ็ดถ้วยนะคะ ใบแรก ใบที่สองค่ะ The Chariot สู้ สู้มากเลย บุก บุกบ่าฝ่าฟันเลยนะ เป็นไพ่ของนักรบเลยนะคะ รถศึกเลยนะคะ เดินหน้าอย่างเดียว ใบที่สามค่ะ เป็นไพ่อ่า ห้าไม้เท้านะคะ ใบที่สี่ค่ะ Temperance นะคะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ใบที่ห้าค่ะ King of Cups นะคะ ใบที่หกค่ะ Queen of Wands นะคะ เป็นราชินีถือไม้เท้า ใบที่เจ็ดค่ะ Nine of Pentacles นะคะ ใบที่เจ็ดของคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบที่แปดค่ะ สี่ถ้วย ใบที่เก้าค่ะ The Death ใบที่สิบค่ะ The Fool อ่า Major Arcana ขึ้นหลายใบ แต่ว่า เราจะมาดู ลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ถามว่าดีไหม ดูสภาพหน้าไพ่แล้วไม่ได้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กัน ตัวตนของคุณจะเป็นเจ็ด เจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วยเนี่ยหมายถึงความอยากได้อยากมีอยากอยากทุกอย่างเห็นอะไรอยากซื้ออยากหาอยากอยากได้หมดนะคะ ประมาณนั้นถ้าเป็นความรักก็คนโสดก็แบบ เห็นใครก็แบบถูกใจไปหมดเลย หรือว่ามีคนเข้ามา จีบเยอะนะคะ ประมาณนี้ คนมีคู่ก็อย่าวอกแวกนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่สองจะเป็น Chariot นะคะเป็นไพ่นักรบรถศึกซึ่งที่ประกบตัวคุณเลยใครที่กำลังแบบ ซื้อรถจะถอยรถช่วงนี้ก็น่าจะได้นะเพราะว่าเผลอๆอาจจะถอยมาแล้วก็ได้ไพ่ Chariot นะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ที่หมายถึง การ ผจญภัยการบุกฝ่า บุกบ่าฝ่าฟัน หรือว่าการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะไพ่ Chariot นะคะอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานพวกกลไกเครื่องจักรจักรกลพวก งานสจวตอะไรพวกนี้ค่ะงานสายการบินอะไรพวกนี้วิศวกรก็เป็นได้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่สามของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่สามของคุณมันจะเป็นไพ่ เป็นไพ่ของห้าไม้เท้า อ่าคุณน่าจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่า ไม่ถูกกับเพื่อนร่วมงานอ่ะหรือว่ามีปัญหาขัดแย้งกับคนที่ทำงานนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่าอย่าอย่าใช้อารมณ์นะคะพยายามคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ตำแหน่งที่สี่เป็น Temperance น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาแล้ว ในบางคนนะคะหรือบางคนอาจจะคิดอยากจะย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานก็ได้หรือว่าย้ายถิ่นฐานย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะไพ่ Temperance แต่มันเป็นไพ่ที่อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นไพ่ที่ยังไม่ใช่เป็นไพ่ที่ ส่งผลกระทบ ทันทีนะคะ แต่ว่ามันเป็น Major Arcana นั่นนั่นนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงน่ะมันน่าจะ ชัดเจนแล้วก็ เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ส่วนไพ่ใบที่ห้านะก็จะเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยนี่ จะหมายถึง ในเรื่องของความรักอาจจะมี เป็นความรักที่เรียกว่า ดูอบอุ่น นะคะเป็นเป็นเป็นลักษณะของความรักที่ดูอบอุ่นแต่ว่าไม่ไม่ได้ action มากนักนะคะ ส่วนในเรื่องของอ่า มันเป็นไพ่ของอดีตเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักอาจจะชอบใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกหรือว่าไม่ take action มากนักนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่หกค่ะ จะเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ คุณเริ่มมองออกไปเรื่องงานแล้วค่ะ น่าจะมีมีการอยากอยากย้ายงานหรือเปลี่ยนแปลงงานอะไรสักอย่างแน่เลย เพราะว่าไพ่ ควีนถือไม้เท้าน่ะ เขามองออกไปทางนี้ละ ขอดูไพ่ตำแหน่งที่สามของคุณเป็นไพ่อ่า น่ะ ห้าถ้วย เอ้ยห้าไม้เท้า ไพ่ควีน ควีนถือไม้เท้าเขามองไปที่ ไพ่ของห้าห้าไม้เท้าเขาเริ่มไม่สบอารมณ์แล้วนะคะสำหรับเรื่องของ เพื่อนร่วมงานสถานที่ทำงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่โอเค คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะย้ายหรืออยากจะ ไปในที่ใหม่ๆนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดของคุณก็จะเป็นเรื่อง อ่าถ้าเป็นบุคคลก็จะหมายถึงอ่าผู้ชายคนนี้ละค่ะ ไนท์ถือเหรียญนะคะอัศวินเหรียญนะคะ ปัญหาเป็นตัวปัญหาของคุณค่ะ นะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องเงินด้วยนะคะเรื่องเงินเรื่องเงินกระแสการเงินการหมุนเวียนเงินการบัญชี เงินในบัญชีภาวะสภาพคล่องต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันมันยังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ที่ทำให้คุณแบบ คิดหนักคิดมากนะคะคิดหลายเรื่องนะคะสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะ ใบที่แปดเนี่ยจะเป็น เหตุการณ์ทั่วไปยังไม่ได้เป็นได้ดังใจคุณมากนักนะคะ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่หวังยังเรียกว่ายังไม่ลงตัวยังไม่โอเคนะคะ ใบที่เก้าเนี่ย The Death The Death มันเป็นสภาพจิตใจของคุณละ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของ จิตใจของคุณดูตามหน้าไพ่แล้วนะคุณน่าจะตัดสินใจเด็ดขาดได้แล้วแหละว่าคุณจะอยู่หรือจะไปในที่ทำงานตรงนี้นะ พอดูตามหน้าไพ่แล้ว มันมีการตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว คุณอาจจะตัดสินใจว่าอ่าฉันไม่ไหวแล้วกับที่นี่ฉันจะไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเป็นไพ่เด็ดอ่าฉันไม่เอาแล้วฉันทิ้งทุกอย่างจบสิ้นจากที่นี่แล้วแล้วเตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่อื่นแล้วอะไรประมาณเนี้ย หรือว่ามีการความคิดแบบ สิ้นสุดที่จะ อะไรหลายในหลายเรื่องแล้วอยากจะทำอยากจะทำเรื่องอื่นแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ The Death นะคะ เห็นไหมไพ่สรุปเป็น The Fool คุณอยากออกไปผจญภัยกับโลกภายนอกแล้วคุณไม่อยากอยู่ในสถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ไพ่ของการเดินทางไพ่ของการเปลี่ยนแปลง แอบอยู่ด้านหลังและเป็นสภาพจิตใจของคุณมันเป็น ราศีพิอ่าไม่ใช่ราศีพิจิกมันเป็นอ่า Death มันเป็น The Death มันหมายความว่าไม่เอาแล้วอ่ะ จะจบจากตรงนี้แล้วฉันจะไปแล้วอะไรประมาณนี้เป็นไพ่เดินทางนะ แต่ไพ่ประกบตอนนี้มันยังไม่ขึ้นว่าการเดินทางนะคะ ขึ้นนะ ขึ้นขึ้น ขึ้นไพ่ The Chariot เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าไปคุณก็ไปเลยนะเนี่ย ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้ว ถ้าไปคือไปแบบเร่งด่วนเลยนะเนี่ย ไปแบบปุบปับฉับพลันเลย เพราะ The Chariot ประกบคุณนะคะ ถ้าถ้าถามถึงพวกอ่าข้าราชการอยากจะย้ายอะไรเนี่ย คุณอาจจะได้ย้ายนะ The Fool ขึ้นสรุปด้วย The Fool ขึ้นสรุปด้วย อาจจะได้ย้ายด้วยนะคะ มาดูไพ่อนาคตหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม บางคนอาจจะได้ย้ายแล้วก็ได้นะคะ ย้ายแล้วดีไหมย้ายแล้วย้ายแล้วดีนะ เพราะว่าไพ่อนาคตเป็นควีนถือไม้เท้านะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะ ยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องการงานนะปักเนี้ย ความรักก็ยังไม่ได้เรียกว่า action มากนัก อาจจะไปยุ่งเรื่องงานเนาะ เดี๋ยวความรักเราจะไปดูคลิปของเรื่องของความรัก ซึ่งเราทำแยกไว้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำให้นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ